เฮ้ยเฮ้ยไม่ขาด
ได้ไหมที่หนูบอกว่า
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ที่หนูดูในโทรศัพท์แบบนี้ไง
อ่ะจุ๊บทีนึงจุ๊บทีนึง จุ๊บกัน เดี๋ยวพี่เขาไปแล้วนะไม่ได้เจอแล้วนะ
ไม่ได้ อะไรเลย
น้องธีร์ได้เจอสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคนสวยของเขาแล้วแถมงานนี้มีคนเขินจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่กลายเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและก็ดีต่อใจมากๆค่ะสำหรับน้องธีร์ลูกชายฝาแฝดคนโตของนักร้องหนุ่มชื่อดังอย่างบีมกวีนั่นเองค่ะกับภรรยาสุดสวยอย่างออยก็ได้มีโอกาสได้เจอซุปตาสาวสวยอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นครั้งแรกซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มน้อยเคยเอ่ยปากชมว่าเธอสวยตั้งแต่เห็นในทีวีมาแล้วจนกระทั่งล่าสุดค่ะทางด้านหนุ่มบีมกวีเนี่ยก็ได้ออกมาเผยคลิปเก็บความน่ารักและความประทับใจเอาไว้พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าวันนี้พี่ธีร์เจอพี่ใบเฟิร์นคนสวยของเขาแล้วนะเขินซึ่งนอกจากนี้น้องธีร์เนี่ยก็ยังไม่มีออกอาการเขินจนหน้าแดงอย่างเห็นได้ชัดมากๆเมื่อรู้ว่าพี่ใบเฟิร์นเนี่ยจะต้องไปแล้วจึงแกล้งขอให้จุ๊บแก้มได้ไหมสิ่งที่ได้กลับมาทำเอานางเอกสาวยิ้มแก้มปริไปเลยนั่นคือ งานนี้ไม่รู้ว่าใครดีต่อใจกว่าใครแต่ทั้งน้องธีร์และพี่ใบเฟิร์นต่างใจฟูกันไปทั้งคู่แน่นอนว่าเราบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็ต่างใจฟูไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
หมดกัน
อ๋อก็มีพี่มิลินมาช่วยไง
พี่มิลินไปตูละ พี่มิลินทำหน้าที่ดีสุดนะลูก
ทำที่แท้พี่ทีนะ โอ้วันนี้
โอ้สวย
นะ
นี่รู้จักไหมคนนี้ใคร
สวัสดีค่ะ
กีฬาสวัสดีค่ะ
จำได้ไหม
ไหนหนูเคยชมพี่เขาจำได้ไหมอ่ะ
คนนี้ไม่เหมือนในรูป
ไม่ใช่
จำได้ไหมที่หนูบอกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่หนูดูในโทรศัพท์แบบนี้ไง
โอ้ย ข่าวจั๊วเลย
จำได้ไหม
สวัสดี
ถ้าเขิน
ทำไมเขินขนาดนี้
นั่นสิ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แป๊บเดียวแป๊บเดียวพ่อถ่ายด้วยพ่อถ่ายด้วย
ด้วย
ไม่งั้นพี่เฟิร์นไปนั่งก็ได้นะ
โอ้เป็นพี่ใบเฟิร์นไม่ใครไม่เขินได้ไง
ดูน้องพีนู่นหันไปข้างหลังนู่นแล้วนะ อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ไอ้ลูก
เขาอยู่นี้แล้วเร็ว
ไม่งั้นก็ไปเรียนกับคุณครูเลยจะลงมานั่งอยู่ไปเรียน
เดี๋ยวพี่เขาไปแล้วนะแล้วเราไม่ได้เจอพี่เขานะ
เขิน
นะ
เอาตัวนั้นลงมาสิ
อันนี้เร็ว
ตัวนั้นอ่ะ
ไป
น้องไปแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดิ้นนะห้ามดิ้นนะ
อันนี้ไงพ่อกับมามีด้วย
นั่งกับพ่อนั่งกับพ่อโอ้ลูก
ลูก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่ทำแบบนี้ไม่ทำแบบนี้ไม่สนุกไม่สนุกไม่สนุก
นี่นะพี่ใบเฟิร์นมาดีแล้วลูก ไม่เอาไม่เอา
อ่ะ
โธ่เออ
โอ้ย
สงสารพี่ใบเฟิร์นจังเลย
พ่อเจ็บแล้วเนี่ย
มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
น้องพีไปเรียนป่ะลูกป่ะ
งั้นหนูไปเรียนไปหนู
อ่ะงั้นน้องพีไป
หนูไปเรียน
ไปเรียน ถ้าไม่เรียนมายืนนี่มาแล้ว
ถ้าไม่งั้นยืน
โอ้
มานี่มายืนนี่มายืนนี่เลยมายืนนี่เลยมา
ยเขารำคาญ
โอเคยืนนี้พอละจบ
ยืนนี่เลย
พี่ครับ
กลับไปโอเค
โอเค
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย ไม่ได้ยืนตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
อ่ะยืนหายอย่างนั่งนะนั่งนี้อ่ะนั่งนี้
ปวดหัวจริงๆเลย
ไม่ชอบ
อ๋อเขาขี้เขิน
ไม่ใช่หรอกเขา ขี้เขิน
นั่ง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 
อารมณ์แปรปรวน
เขายังจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้
โอเคโอเคเอาเขาอยาก
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
จะ
ทำหน้าหล่อๆเออทำหน้าหล่อๆ
แต่หน้าดำมาก
ทำไมยิ้มอีก
อ่ะยิ้มยิ้มพี่ธียิ้ม
ยืนเลยก็ได้อ่ะยืนยืนยืนอ่ะโอเค
พี่คอนี่
ยิ้มยิ้ม
อย่านะอย่านะ
ยืนตรงนี้ได้ไหมลูกยืนตรงนี้ได้ไหมยืนตรงนี้ได้ไหม
จับลงมา
please please
จับลงมาจับลงมา
please
โอเคไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เรานี่นะ
นวลไปยืนยิ้มอยู่ข้างบน
ไปยืนยิ้มหล่ออยู่ข้างบน
จำไม่ได้เหรอที่เคยดู
ที่หนูแบบว่า
จริง
สวยอ่ะ
จำไม่ได้หรือเขินแล้วเราอะ
ในโทรศัพท์นี้อ่ะ
ยังไง
สวยอีกแล้วอ่ะจำได้ไหม
ขอพิธีขึ้นมายืนบนนั้นบ้าง
ไปขึ้นไปยืนขึ้นไปยืน
ให้พี่ใบเฟิร์นขึ้นไป
อันนี้เทรนเสร็จแล้วใช่ไหม
ครูก็คือแบบฉันสอนต่อไม่รอแล้วนะ
ให้พี่ใบเฟิร์นขึ้นไปเลยดีกว่า พิธีให้พี่ใบเฟิร์นขึ้นไปด้วยได้ไหม
ขึ้นไปด้วยได้ไหม
เอ้าทำไมอ่ะ นี่ไงพี่ใบเฟิร์นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อุ้ย
ได้ไหม
อุ้ย พี่ใบเฟิร์นสูงกว่า
ได้ไหม
เขินนะเขินนะลูก
ไปแล้วนะ
ใจเย็นๆใจเย็นไปแล้วนะสวัสดีครับก่อน
ไปไหมไปไหม
ไฟก่อนไฟก่อนทีนึง อ่ะไฟหน่อยไฟหน่อย
จุ๊บทีสิจุ๊บทีสิ
กอดได้ไหมกอดได้ไหมกอดได้ไหม
จุ้งไหมล่ะเธอถามใบเฟิร์นก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไม่เขิน
ถึงอยู่แล้วอ่ะ
จุ๊บกัน
ทีนึงได้ไหม
จุ๊บทีนึง เดี๋ยวจุ๊บก่อนอ่ะเดี๋ยวพ่อปิดให้พ่อปิดให้อ่ะจุ๊บทีนึงจุ๊บทีนึง
เขิน
จุ๊บกัน
อะไรอะมองกระถึงอยู่นะกระถึงอยู่นะ
อ่ะเร็วนะจุ๊บหน่อยนะ
อันนานิดนึงนะนิดนึงนะ
นิดเดียวเร็วพี่ใบเฟิร์นเขารออยู่เร็วเนี่ย โหเอ้ยพี่ธี น้องพี
เดี๋ยวพี่เขาไปแล้วนะไม่ได้เจอแล้วนะ
อ้าวไม่ได้อ่ะเร็วๆ อ่ะเร็วๆอ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อย
จุ๊บเขาก่อนจุ๊บพี่เขาก่อน
แค่นั้นแหละ
ยิ้มเลยแค่นี้แหละรออยู่ช็อตนี้แหละ thank you นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่เฟิร์น
ขอบคุณครับ
ไหนๆมาก็ต้องเซลฟิตนะครับ
ฟิตนะครับ
พลังเต็มที่เหรอเอาอีกไหม
พลังเต็มที่
พี่มันถอดรองเท้าแล้วรองเท้าฟาดหน้าตัวเองดูตาดิ
เอา
ตัวเองโดนตาตัวเองดำปีเลย ไปใส่รองเท้าแตะลูกไป เดินลงไปใส่รองเท้า
ปา ไปอาบน้ำ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็เป็นคลิปที่ทำเอาใจฟูสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับน้องธีร์ที่เคยเอ่ยปากชมว่าสาวใบเฟิร์นเนี่ยสวยมากๆเมื่ออยู่ในทีวีพอเจอตัวจริงแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเขินจนหน้าแดงเก็บอาการไว้ไม่อยู่กันเลยทีเดียวละค่ะแน่นอนว่าก่อนที่สาวใบเฟิร์นเนี่ยจะจากไปก็ได้มีการแกล้งบอกว่าหอมแก้มพี่ใบเฟิร์นหน่อยเรียกได้ว่าก่อนจะหอมแก้มเนี่ยก็มีลีลาท่าทีว่าจะเก็บอาการไว้ไม่อยู่ต้องบอกว่าเขินสุดๆกันเลยทีเดียวละค่ะจนหน้าแดงแก้มแดงกันเลยทีเดียวค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็หอมนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยใจฟูกันสุดๆถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ